ปีนี้ปลูกข้าวเราได้ตังค์ชาวนาเตรียมรับมือนะไร่ละ หนึ่งพันสองร้อย บาทไม่เกิน สิบ ไร่ งานนี้ช่วยจริงหรือแค่ลมปากมาดูกันให้รู้เรื่องเลย ล่าสุดกระทรวงการเกษตรเคาะมาตรการช่วยเหลือชาวนาปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปดทับเก้า แล้วนะใครปลูกข้าวนาปี เตรียมรับเงินสนับสนุนไร่ละ หนึ่งพันสองร้อย บาทจำกัดแค่ไม่เกิน สิบ ไร่ต่อครัวเรือนข้าวนาปีปีนี้ได้เงินนะส่วนข้าวนาปรังยังไม่ได้สรุปเอาเป็นว่าปลูกมากเนี่ยจะได้ไม่เกิน หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อครัวเรือนละกันฟังแล้วเนี่ยเหมือนดีใช่ไหมแต่ต้องรู้ว่าคนที่ได้แน่ๆก็คือคนปลูกข้าวนาปีส่วนคนที่ยังลุ้นคือชาวนาข้าวนาปรังนะเพราะว่ายังเถียงกันไม่จบเลยจะให้ไร่ละพันหรือจะไม่ให้เลยก็ไม่รู้คนที่ปลูกข้าวนาปรังตอนนี้เนี่ยเหมือนคนไปรอแจกของอยู่หน้าห้างนั่นแหละแต่ว่าพนักงานเนี่ยเขายังไม่เคาะเปิดประตูให้เลยงบที่เตรียมไว้เนี่ยช่วยชาวนา สี่จุดหก ล้านครัวเรือนใช้งบ สี่หมื่น ล้านบาทฟังดูเยอะนะแต่ถ้าเฉลี่ยแล้วก็คือเอาไปเติมทุนค่าไถนาค่าปุ๋ยค่าแรงยังไงก็ช่วยเบาๆนะยังไม่ถึงกับรวยทีนี้ชาวนานาปรังมีประมาณ แปดแสนห้าหมื่น ครัวเรือนถ้าจ่ายเหมือนกันนะคือไร่ละพันต้องใช้งบเนี่ย เจ็ดพันสองร้อย ล้านบาทซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่มีมติมันก็เหมือนกับเพื่อนที่บอกว่าจะโอนเงินให้ตอนเที่ยงแต่เนี่ยห้าโมงเย็นแล้วยังอ่านไม่ตอบเลยนายกสมาคมชาวไทยบ่นเลยว่ายังไม่รู้จะรอนานแค่ไหนนะราคาข้าวเนี่ยก็ตกต่อเนื่องจะขายก็ขาดทุนเงินยังไม่มาแต่ปุ๋ยมาแล้วนี่ก็มาด้วยเอายังไงกันดีชาวนาข้าวนาปีเนี่ยลุ้นรับเงินชัวร์ๆนะคนละไม่เกิน หนึ่งหมื่นสองพัน บาทแต่ชาวนานาปรังรอลุ้นอีกทีนะในที่ประชุมนบขใหญ่ว่าจะใจดีแจกไหมส่วนใครที่คิดจะปลูกข้าวเดี๋ยวก่อนเลยรอดูมตินบขอีกทีอาจจะมีเซอร์ไพรส์เพิ่มก็ได้อยากจะได้เงินช่วยเหลือชาวนาไหมก็เริ่มลงทะเบียนให้มันถูกเลยนะอย่าเผลอไปปลูกต้นหญ้าแล้วก็นั่งรอเงินแล้วกัน